สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรง่ายๆเลยนะคะทุกคนซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มผิวขาวอมชมพูเหมือนผิวเด็กเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นแป้งเด็กนะคะใครจะใช้เป็นแป้งเด็กยี่ห้อไหนได้เลยนะคะในส่วนของแป้งเด็กเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราอ่อนโยนเหมือนผิวเด็กนะคะ เราใช้แป้งเด็กเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะไม่ว่าผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ยังใช้ได้นะคะในส่วนของแป้งเด็กเนาะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะทุกคน เราจะใช้แป้งอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะหรือใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตก็ได้เลยนะคะในส่วนของนมเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มนะคะช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือกะเอาตามปริมาณตรงนี้ที่เราทำเลยนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะทุกคนกะเอาเลยนะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำมะเขือเทศที่เราไปขูดไปบดไปปั่นออกมาแล้วนะคะถ้าใครกรองก็จะค่อนข้างได้เนื้อละเอียดแบบนี้นะคะ เราจะใส่น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะทุกคนกะเอาเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เราทำออกมาแล้วเนื้อของเขาจะเนียนเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะถ้าเหลวเราอยากจะใส่แป้งเติมแป้งลงไปก็เติมได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ผิวเนี่ยจะขาวเนียนนุ่มเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนให้เราพอกแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีหรือ 15-20 นาทีได้เลยนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ